ตามคำเรียกร้องนะคะวันนี้จัดให้เป็น 1.9 Z Highlander ตัวแคปนะคะคันนี้ปี 19.20 ลูกค้าจ๋าราคาเงินสดเพียง 459,000 บาทนะคะ เอาไปผ่อนตลอดสัญญา 7,900 วันนี้จัดให้แบบเดิมๆเลยลูกค้า ตัวรถนะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆนะ ตัว Z จะเป็นดีไซน์แบบ รังผึ้งสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไฟตาน้องเป็นโปรเจคเตอร์นะ ไฟ daylight ไฟเลี้ยวให้มา ไฟตัดหมอกให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ body ห้องเครื่องเดิมๆลูกค้าเดี๋ยวมาดูเลยนะ ตัวนี้นะก็จะเป็นเบรก ABS นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะ แล้วก็มอกแผ่นเพจเนี่ยอยู่ครบนะ แบตเตอรี่หนูเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะ 19 เดือน 10 คือวันนี้นั่นเองนะ แผ่นกันความร้อนอยู่นะจ๊ะ แม็กยางอลอยขอบ 18 ยาง Bridgestone แบบนี้เลย นี่เป็นเกรด Highlander 1.9Z นะ ปรับข้างมีไฟเลี้ยวมีชุดกันสาดให้ ประตูปรับไฟฟ้านะ ตัวนี้กุญแจรีโมทเลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กิโลนะลูกค้านะ พวงมาลัย multifunction มีหน้าจอเกียร์ 6 speed คันนี้มี cruise control นะจ๊ะ ควบคุมความเร็ว นี่เม็ดอาร์คมชัดนะ มีกล้องหน้านะ อันนี้เดี๋ยวหนูให้ช่างดูสายให้อีกทีนะคะ แคปเปิดได้ อ่ะกันชนท้ายเกรด Z จะมีโลโก้มา ตัวนี้เป็นไฟท้าย LED มีกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยลูกค้าจ๋า สวยมากเลย อึบอึบ อ้าว อ่ะ ตัวนี้คู่มืออยู่นะลูกค้าเปิดดูคู่มือการใช้งานและสมุดรับประกันก็ยังอยู่เช่นกันนะ ใครสนใจคันนี้ 1.9 Z Highlander งวด 7,900 ตลอดสัญญานะคะ ริ่งได้เบอร์โทรปักหมุดให้ใต้คลิป ต่างจังหวัดทำเสียให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า